สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปิ้นครับผม
พีเอสเองครับผมพวกเรา
ครับ
CaptainCards ครับผม
ครับ
วันนี้มา deck battle อีกแล้ว
ใช่ครับ
น่าเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
เรายังอยู่ในบล็อกของ Triple Beat ครับวันนี้ก็เลยจะมาเป็น ลูกาลูกัน EX นั่นเองครับ
ดูการ EX ครับผม ตอนนี้คือทาง
ใช่ครับ
Official ยังไม่มีภาษาไทยนะ
ใช่ครับ
เราก็ยังเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นเทคภาษาไทยไว้ข้างๆ ตอนมันใช้ท่าโจมตีแล้วกัน
ได้ครับ
การ์ดก็จะเป็นการปริ้นเหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอเคครับผม วันนี้คือลูกาลูกันจะมาลองกับคนนี้ครับผม เหมือนเดิมเลยเจโนเซกครับ
โอเคครับจิโรเซกครับ <laughs> ได้เลยครับเจอกันครับ
<laughs> จะเป็นไงไปดูกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาตัดสินกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลังให้พี่เป็นเลือกครับผมคู่หรือขี้ไม่โอ้
ได้ครับ ผมเริ่มก่อนครับโอ้โหไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
เป็นในอาร์มอีกแล้ว
<laughs> ผมเอาคู่ครับ
คู่นะ
ครับ
ปึ๊บอันนี้เป็นเลข2เป็นขี้
คู่เถอะ
<laughs> เรื่องอะไรครับ
เลิกเริ่มก่อนครับ
โอเคครับ ครับเริ่ม battle ครับผมมิววี่
อีวังโค
อีวังโคเชิญเลย
ครับก็เธอไปวินจบการ์ดหนึ่งใบใช้เนสบอลครับ
ครับผม
ค้นหาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลงเป็นได้เลย
โอเค
เลือกเป็นอีวังโคอีกตัวครับ
ครับผม
เนสบอลอีกใบเลยครับ
ไม่มี VIP เลยใช้เป็นเน้นบอล2ใบแทนนะ
ใช่ครับ <laughs> ไดมอนด์ 2ตัวเหมือนกันเลือกเป็นคิวโทครับ
<laughs> ครับผม
จากนั้นใช้เป็นเลเวลบอลครับ
บอลเยอะเลย
ใช่ครับ <laughs> มือเยอะมากครับมีแต่บอลเลือกเป็นคิวโทอีกตัวครับ ติด Double Turbo Energy ให้กับอีวังโคครับ
ครับผม
แล้วก็จบเลย
เข้าจะจั่วการ์ดครับ โอ้โหจั่วได้บัตรไป <laughs> แล้วบนมือผมมีอีกแล้วใบด้วยนะครับผม
<laughs> โอ้โห
เพราะงั้นผมใช้2ใบเลยครับผมบัตร Battle VP ครับผมใช้เฉพาะ
โอ้
turn แรกเท่านั้นใช้แล้วสามารถนำโปเกมอนพื้นฐานมากสุด2ใบลงมาที่
เออ
bench ได้เลย
โอ้
ออกมาเลยครับผมเป็น3เจโนซิกและก็1มิวครับผมโอ้โห
โอ้โห
ตัดให้ผมหน่อย จากนั้นผมติด Double Turbo Energy ให้กับมิวครับผมด้านหลังดีกว่าเปลี่ยนใจปุ๊บ
ครับ ครับผม
จากนั้นผมใช้อู้ Robot ครับผม
ครับ
ทิ้ง item 1ใบ
ครับ
คอยแล้วครับผมถ้าเป็นคู่ผมจะได้การ์ดที่ชอบ1ใบ
ได้เลยครับ
แต่ถ้าเป็นขี้แล้วก็ผมก็จะได้การ์ดที่ชอบ
จากการจั่ว
นี่ไง <laughs> ไม่ได้
<laughs>
ต้องไปจั่วเอาครับผม
ครับ
โอเคครับผมดังนั้นผมใช้เลยครับผม ความสามารถของ Genosect Fusion System ครับผม
ครับผม
จั่วให้มือครับผมเต็มเท่าจำนวนโปเกมอนฟิวชั่นจู่โจมแบบฟิวชั่นบนบอร์ดครับผมมี 5ตัวตอนนี้แปลว่าผมจะจั่วให้ได้เต็ม5จั่วอีก 3ใบ
ครับ ครับ ครับผม
ลงเมลเนต้าครับผมลงมาที่ bench ครับผมจากนั้นผมเจโนเซกครับผม
เฮือ
Fusion System
ครับ
จั่วอีก2ใบครับผมโอเคครับผมตันแล้วครับ นี่ผมหงายป้ายเลยผ่านแล้วครับผม
<laughs> โอเคครับเข้าเธอไม่วินจบการ์ดหนึ่งใบเวทนาการทิวโทเป็นทีละนิดครับ
ทีละนิดนะ
ใช่ทีละนิดทีละนิดจากนั้นติดทะเลสาบเอจิครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับ
ครับผม
งานวิจัยศาสตราจารย์ทิ้งการ์ดบนมือจด7ใบ ใช้ไฮเปอร์บอลเลยครับทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ ค้นหาโปเกมอน1ตัว
โอเค
หาเป็น ลูกาลูกัน EX เลยครับ
โอเค ตัวใหญ่อะนะ
วิวัฒนาการอีวาโคเป็นลูกาลูกัน EX ครับ
โอเคครับผม
จากนั้นติดพลังงานให้ลูกาลูกัน EX ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ใช้ความสามารถทีละลิตรครับบรรเลงเพลงชักชวน
โอเคครับผม
บอกว่าค้นหาเธอละครั้งการ support 1ใบมาแปะ top deck ได้ครับ
โอ้โห
ค้นหาเป็นคำสั่งบอสครับ
นี่ <laughs> คุณหวังอะไรเนี่ยตาหน้า
<laughs> ไม่รู้
ผมรู้เลยอะ
<laughs>
<laughs> แต่ผมรู้อันนี้วางไว้ข้างบนเนี่ยครับ
ใช่ครับแปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อนแน่เดี๋ยวเธอหน้าค่อยจั่ว
โอเค
จากนั้นโจมตีเลยครับด้วยท่าที่2
อ่ะฮะ
ใช้1พลังงานหมัด2พลังงานสายครับ140 damage
140 damage แต่ผมต้านหมัดอะจะเหลือ110 damage ครับผม
110 damage โหคุณชนะท่าผมเยอะเลยนะ
นี่ <laughs> แน่นอนครับผม
แต่ว่าใน turn ถัดไปครับถ้าโปเกมอนที่ใช้ท่านี้ครับ
ครับผม
ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม
ครับผม
ตัวที่ทำ damage ใส่เขาครับจะโดนวาง damage counter 10 เม็ด
10 เม็ดก็คือ 100 damage
ก็คือโดน 100 damage นั่นเอง
โอ้โห
โอเคครับจบ turn เลย
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม
ครับ
เพิ่งมาครับมิสเละวิวัฒนาการครับผมมิววีเป็นมิววีแว็กครับผม
ครับผม
ผมใช้ support ครับผมประกายแสงแห่งคามิซึเระครับผม
ครับ
เลือกโปเกมอนฟิวชั่น2ตัวครับผมเลือกเป็นมิวด้านหน้าแล้วก็เมลไอต้าครับผมสามารถนำ Energy จู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับผมมาแปะให้ได้มากสุดตัวละ1ใบก็คือ2 ใบนั่นแหละ
ได้ครับ ได้เลยครับ
นี่ครับผมออกมา2ใบเลยครับผม
ครับ
ติดแบบนี้กับแบบนี้ครับผม
ครับผม
ผมใช้ลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังครับผม
โอ้โห
เทิร์นนี้ครับผมโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นของผมอ่ะจะ damage เพิ่มขึ้น30ผมใช้2ใบเลย นี่ครับผมบวกเป็น60จากนั้นผมใช้ความสามารถของเจโนซิกครับผม Fusion System ครับผมจั่วให้มือเป็น6ใบเนี่ยเพราะผมมี6ตัวนะผมจั่ว 3ใช้
ครับ ครับ ครับผม
Lost Sweeper ครับผม
ครับ
ผม move Lost การ์ดบนมือผม1ใบผม move ทางหิมะเลยเนี่ยแล้วก็เลือกตรงนี้เลยครับผม Lost ออกนอกเกมไปเลย Lost Zone
ใจร้าย
ติดพลังงานอีกใบหนึ่งครับผมให้เมลเลต้าครับผม
ครับเราเมโลต้าขึ้นมาสู้ใช่ไหม
ไม่ <laughs> วิวัฒนาการครับผมมิววีด้านหน้าเป็น มิววีแม็กครับผม
ครับผม
แล้วผมก็ใช้เลยเจโนเซกครับผม Fusion System ครับผม2ใบครับผมจั่ว4ใบ
ครับผม
ใช้อูอู Robot ครับผม
ครับผม
ทิ้ง item 1ใบครับผมถ้าผมทอยด้วยหัวแล้วก็ผมจะน็อกตัวนี้ได้
ครับผม
หัวสิครับหัวสถิต
หัวสถิต
<laughs> 1หัว
หัวสถิต
หัวสถิต <laughs> เจโนเซกอีกตัวครับผม Fusion System ครับผมมือมี4ครับผมจั่ว2อ่อนจัง
<laughs>
<laughs> ผมหนีเลยครับผมมิวด้านหน้าเอามิวด้านหลังขึ้นไปครับผม
ครับผม
จากนั้นผมโจมตีเลยครับผม
ครับ
ด้วยท่า Cross Fusion ครับผมเลือกท่าโจมตีของเจโนเซกครับผมอาจจะเป็น210ครับผมมี
ครับ
Double Turbo Energy ลดไป20จะเป็น190แล้วผมใช้ลูกอมไป2เม็ดครับผมจะบวกไปอีก60ก็จะกลายเป็น250
ใช่ครับ
damage ครับผม
ลูกอม2เม็ดเลยเหรอคุณ
ใช่ 2เม็ดเหลือ10
แล้วคุณตีผมด้วยความสามารถของท่าที่สองผมโจมตีไม่เคครับ
ครับผม โดนเม็ด10 10เม็ดใช่ไหมครับผม
เอา 100เป็นเม็ดเดียวก็ได้ครับ
<laughs> ครับผมจบเถอะเลยครับ
ครับผมก็เลยผม จั่วการ์ดหนึ่งใบให้ผมก็ไม่ต้องคำสั่งบอสแล้ววะดิ
<laughs>
ข้างหน้าก็เจ็บข้างหลังก็เจ็บผมใช้บรรเลงเพลงชักชวน
ครับผม
ของทีละลิครับ
ครับผม
ค้นหา support หนึ่งใบมาโปะ top deck เลยค้นหาเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับ
ได้ครับผม ยังไงอ่ะคุณจะขึ้นมือไงอ่ะ
<laughs> ผมใช้อีเตอร์กล้าหาญเลยครับ
<laughs> เอางี้เลยเหรอ่ะง่ายดี
<laughs> เอาความไว้ก่อนความไว้ก่อนเขาบอกว่าโชว์
โอเคโอเคโอเคครับผม
top deck ครับ ถ้าเป็นพลังงานพื้นฐานต่อสู้
ว้าว อ่า
สามารถเอามาติดโปเกมอนบน
โปเกมอนต่อสู้
bench ฝ่ายเรา ได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่เอาขึ้นมือนี่ไงมันเอาขึ้นมืออยู่แล้วไง
มาครับผม โอเคอย่างนี้นี่เอง combo เท่ดีนะครับ
จากนั้นผมใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับ
ครับผม
ยิงการ์ดบนมือเลย
คอนนี่บอสโอ้โห
ใช่ครับ จั่ว7ใบ จากนั้นผมวิวัฒนาการ อีวังโคเป็นลูกาลูกันอีกตัวครับ
ครับผม
จากนั้นผมใช้ Hyper Ball
ครับผม
ทิ้ง2ใบเลยครับทีลาริสกับมานาฟี่ค้นหาโปเกมอน1ตัวผมเลยหาเป็นทีลาริสอีกตัวหนึ่ง
ได้ครับ <laughs> คุณใส่ตัวแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ผมจำได้นะผมจำได้นะผมไม่ลืม
จากนั้นผมวิวัฒนาการยูโทเป็นทีลาริสเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกาลูกันผมหนีดีกว่าใกล้ตายแล้ว
โอเคครับ
หนี2ครับถอด Double Turbo 1ใบ
ครับ ครับผม
เอาทีลาริสตัวนี้ขึ้นไปครับ
ใกล้ตายเนาะครับเนาะ
ใช่แล้วใกล้ตายครับ
<laughs>
จากนั้นผมติด Double Turbo Energy ให้ทีลาริสครับ
ครับผม
แล้วก็โจมตีเลยครับด้วยท่า Magical Echo ครับ
ครับผม
2 พลังงานใสเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายผม1ตัวครับผมเลือกตัวนี้
ครับผม
นำ damage counter ที่วางอยู่บนโปเกมอนตัวนี้ทั้งหมด
ครับผม
ย้ายมาให้อีกฝ่ายเอาไปเลยครับเมื่อกี้ตีผมมา250ผมคืนไป
<laughs> ก็จะกลายเป็น350 damage ครับผมมีหมดสภาพแล้วโอ้โหไม่นะอันลูกอมคืนอ่ะอิ่มเลยอ่ะลูกอมอ่ะ
ลูกอมอร่อยไหมครับ
<laughs> เพื่อนให้ลูกอมคืน <laughs> มีหมดสภาพครับผม
ผมได้3ให้ครับ
โอ้โหเอามิวตัวนี้ขึ้นไปครับผม
จบเลยครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผมผมแปะ Lost City ก่อนเลยครับผม คลิปเคลียร์มา
ไม่กล้าให้ผมเอากลับมาเล่นอีกรอบเลยเหรอ
แล้วผมใช้ Nest Ball ด้วยครับผม
นี่คือแค้นล้วนๆ
แค้นแล้ว เอาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบลง bench เลย
ครับผม
เลือกเป็นมิววีอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับ
ติด Double Turbo Energy ให้กับมิวด้านหน้าครับผม
ได้เลยครับ
จากนั้นผม Fusion System ครับผมของเจโนเซกมือ4จั่ว2ชวบเจ็บใช้ Hyper Ball เลยครับผม
ครับ
ทิ้ง Lost Sweeper แล้วก็บัตร Battle VIP ครับผมเสิร์ฟโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ครับ ครับ
ผมเลือกเป็นมิววีแม็กครับผม
ครับผม
ต่อเลยครับผมเจโนเซกอีกตัวครับผม Fusion System ครับผมจั่วเทียร์2ใบนี่แหละ
ครับ
ชุบๆหินติดหินปิดผนึกแห่งพงไพรครับผมให้กับเจโนเซกตัวนี้เลย
ครับผม
แล้วก็ Fusion System อีกใบหนึ่งครับผมจั่วอีกหนึ่งใบ แต่ตัวนี้ต้องตายก่อนครับตัวนี้อันตราย ผมโจมตีเลยครับผมคอฟิวชั่นครับผมก๊อปท่าเสียงสะท้อนอันไพเราะครับผมของเมลเดต้าครับผมตีแรงตามจำนวน Energy Fusion บนบอร์ดครับผมมี3ใบครับ7 1 7 2 4 3 21ครับผมลบไป100ลบไป20จะเป็น190 damage ครับผมหลังจากนั้น
หมดสภาพครับ
ความสามารถลอซิตี้ครับผมไป Lost Zone ด้วยครับ
ไม่กะให้ผมเล่นซ้ำเลย
<laughs> จาลาไปเลยลาไปเลย
ผมเอาลูกาลูกันเอขึ้นไปครับเข้าเติมผมโจกัสหนึ่งใบติด Double Turbo Energy ครับให้ ลูกาลูกันเอ็กเลยแล้วก็ลงทิวโทที่ bench อีกตัวครับลงเรเดียนอมาโจครับ
โอ้คุณ
ใช้ความสามารถทีละลีครับบรรเลงเพลงชักชวน
ครับผม
คนหา support หนึ่งใบโปร top deck เลยคิบานะครับ
very good เลย
แปะไว้แปะไว้นี่ผมใช้คำสั่งบอสเลยครับ
คุณมีทุกอย่างเลยนะคุณ
<laughs> ผม search ได้ไง
โอเคครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ลุงพูดเลยว่าไม่ใช่
เอา อันนี้ขึ้นมาครับ
เจโรเซกเหรอครับ
ตัวนี้ครับ
มีหินเป็นคนของไฟด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอาเวนไวต้าขึ้นไปครับผม คุณติดปิดประตูผมแล้วเนี่ย
ผมโจมตีเลยครับ140 damage ลบ20เป็น120 damage ครับ
โอเคครับผม100ต้านหมัดคุณอะไรของผมเนี่ย ผมจะเหลือ90โอ้
เอา
โหแต่ผมก็
หมดสภาพอยู่ดีแล้วมันหมด ต้องวางตัวน้ำ damage ก่อนอย่าโกงอย่าโกง
โอเคครับผมนี่ครับผมจะเป็น190เมลต้าเลือก190ครับผมก็หมดสภาพอยู่ดีครับผมเมื่อกี้ช็อกไปนิดนึงเมื่อกี้หน้าเสีย มองกล้องนะเมื่อกี้พี่บินหน้าเสียไปแป๊บนึง
นาซีเลย
อุ้ยโอเคครับผมย้อนก็ได้ครับย้อนก็ได้
ได้หนึ่งไพ่ครับ
ผมเอาวีแม็กขึ้นไปครับผมเข้าเดินจั่วการ์ดครับผมวิวัฒนาการครับผมมิวเป็นมิววีแม็กครับผมลงมิวอีกตัวครับเพราะเจโนเซกอยู่ในไพ่ ผมโมโหวะผมใช้คำสั่งของบอสเลยครับเอาทิวโทตรงนี้ขึ้นมาครับ
เฮ้ยโอ้โห ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วคน ผมเจโนเซกด้วยอะจั่วใบเดียวผมก็เอา
โอ้
Fusion System ครับผมจั่วหนึ่ง
โอ้โหคุณตีตัวนี้โหเราไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ เอาเลยครับผมโจมตีเลยครับผมมิว คอสฟิวชั่นครับผมก๊อปปี้ไดมิราเคิลครับผมลบไป20ก็จะเป็น110 damage ครับผม
110 damage ครับ
ไปลอสด้วยนะไปลอสด้วยนะผมค่าล้างเผ่าพันธุ์ทิวโท หยิบให้หนึ่งใบครับผม
ไม่กล้าให้เล่นกันอีกแล้ว เอาลูกาลูกันเอ็กขึ้นไปครับตอนนี้ผมโจก้าหนึ่งใบอุ้ยผมจั่วคิดมานะอ๋อแปะไว้
อะไรครับเนี่ย
ผมติดพลังงานพื้นฐานให้ลูกาลูกันเอ็กตัวหลักครับ
ครับผม
ถ้างั้นผมใช้ความสามารถคีราลิสครับ
ครับผม
บทเพลง บรรเลงเพลงชักชวน
เอาบอสมาโปะอีกไหมครับ
ผมหาเป็น แม่สาวคนสวย
เซเลน่า
เซเลน่าครับ
โอเคครับ
แปะ top ไปเลย นี่แปะไว้แปะไว้
โอเคครับผม
แปะไว้จากนั้นผมโจมตีเลยครับ140ลบ20เป็น120ลบ30จบเลยครับ
เข้าเริ่มจั่วการ์ดครับผม มาตอนนี้นะใช้อู้โรบอทครับผม
ครับ
ผมทิ้งสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผม
ครับ
ขอเหอะ สักครั้งนะตั้งแต่ผมเล่นมิวมาผมยังไม่ได้หัวเลย
เย้ ไม่ได้หัว
ผมหนีเลยครับผมเอามิวคนนี้ขึ้นไปครับอ่ะ
คุณ
จนกว่าผมจะเจอ ผมก็ทิ้งเลยครับผมลอซิตี้แล้วก็พลังงานครับผม
ครับ
search Pokemon หนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ครับ
search เป็นดีออกซิตครับผม
ครับ
Hyper Ball อีกทีหนึ่งครับผมทิ้งเลยครับผม
คุณไม่ใช้ลูกอมแล้วเหรอ
ไม่ มันไม่ตายอยู่แล้วครับผม ไม่เอาอะไรออกมาครับ
ครับ
จากนั้นผมความสามารถของเกนโนเซครับผม Fusion System ครับผม
ครับ
มือเหลือใบเดียวแล้วผมจั่ว5ใบ
ครับผม
หนักมากคุณ ผมสมุดบันทึกเพื่อนครับผม
ครับผม
ผมเก็บก่อนครับผมผมเก็บบอสครับผมกับ แค่บอสแค่คนนี้แหละ
เอ้ยผมไม่มีทิวโทให้ตีแล้วนะ
Feather Ball ครับผม
ครับ
search Pokemon ที่ค่าหนีเป็น0ไม่มีแล้วครับ
ครับ
เจโนเซครับผม Fusion System ครับผมมือมี4ใบจั่ว2ครับผม
ครับผม
จุ๊บโอ้ผมไม่สนใจแล้วผมหาอย่างนี้ละ <laughs> ความสามารถของหินเป็นวงไพครับผมดาวแปดธาตุเปิด search การ์ดที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับผม
จั่วก็ถึงแล้ว
ผมเหมาะกับ deck นี้จริงๆ เสียบให้กับมิวด้านหน้าเลยครับ จากนั้นผมโจมตีเลยครับผม Cross Fusion ครับผม
ครับ
เลือกค่า Techno Buster ครับผม210 damage ครับผม
ครับ
ลดไป20เหลือ190ครับ
190
ผมโดนเองด้วย10นี่ใช่ไหม
ใช่
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn จัวผมติดพลังงานพื้นฐานให้ลูกาลูกัน EX ครับ
ครับผม
จากนั้นผมใช้ความสามารถ Elegant Heal นี่ Heal 20 อ
ได้ครับ
หน่อยนึงก็เอาหน่อยนึงก็เอา จากนั้นผมโจมตีเลยครับ140 120จบเลยครับ
เอาเดินจั่วครับสลับเอาตัวนี้
ใช่คุณต้องสลับหรือเปล่าเดี๋ยวที่แล้วคุณใช้อันนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับสลับครับสลับครับ แล้วก็ตีครับตีครับเทคโนบัตเตอร์ครับผม อันนี้คุณเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ผมมาตายอยู่แล้วคุณ
ถ้างั้นผม
เอ้ยเดี๋ยวมันนี่มันโดนเท่าไหร่โดน170
ก็ผมไดมิรา
เหลือ 90
นี่ไงก๊อปไดมิราเคิล110คุณก็ตายแล้ว
ใช่
ก็ใช่ครับผมก็หมดสภาพไปสิครับ
ใช่ ครับคุณก็เจ็บไป100ด้วยครับ
ให้คนนี้ได้ไหม
<laughs>
ไปล้อเลยครับไปล้อเลยครับ
ล้างเผ่าพันธุ์จริงๆว่ะ
ได้2ไพ่ครับ
ผมเอาลูกกันตัวนี้ขึ้นไปเลย
ครับ
เข้า turn โจการ์ดหนึ่งใบผมใช้คิมานะเลยครับ
ครับผิดฝั่งครับ
ผิดใบผิดใบ turn ที่แล้วผมมี Pokemon หมดสภาพเอาพลังงานพื้นฐานติดไปเลย
ครับ ครับผมยังต้อง search ไหมครับ
search ก็ได้ครับเล่นเล่นให้ถูกต้องต้อง search ครับ
ครับผม
ใช่ครับต้อง search ครับ
อ๋อ
ผมเลย search เป็นเกาะหุ้มหน้าอกหิน
เขาไม่ต้องโชว์ครับ
โชว์ไปเลยครับแปะด้วย
โอเคครับผม
<laughs> แล้วผมก็ โจมตีไปเลย140 damage ลบต้าน30เหลือ 110 damage ไม่ลดไม่ลดผมบัตร3ใบคุณ
ครับ เอาไม่ ลดแล้ว โอเคโอเคโอเคผมก็จะโดน110 damage ครับผมมิวฟิวชั่นน่าจะยังไม่หมดสภาพนะครับ
ตายยังอ่ะ
90แล้วน้องเอ้ย
วิวไม่แม็กหมดสภาพครับ
ครับได้2ไพ่สุดท้ายครับ
ไม่หยิบเก่งจังง่ะ
ครับแล้วก็มาถึง decklist ของลูกาลูกัน EX นะครับที่เป็น EX อีกตัวในกล่อง Triple B นั่นเอง
อ่าฮะ
เราจะเห็นได้ว่าตัวเขาเนี่ยถ้าโจมตีอาจจะไม่รุนแรง
ครับผม
แต่ว่ามีการสะท้อน damage ที่รุนแรง
แต่มันก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าถ้าโดนสลับหน่อยก็
ก็เป็น ใช่ก็ไม่ได้ความสามารถก็คือเป็นตัวที่สำหรับคนที่ชื่นชอบท่าต่อสู้ละกันเป็นอีกตัวที่เล่นได้แล้วก็แข็งแกร่ง
ยากหน่อย ครับผม ครับผม
ครับใน deck นี้ก็จะเป็นลูกาลูกัน4คู่เลยเพราะเป็นตัวตีหลักของ deck เราครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีท่าไม้ตายของเรานะครับก็คือคิวเทลิส ตัวย้าย damage
อ่า
กับทิวเลลิสตัว search support 2ใบ
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีทิวโท3ใบก็คือร่างแรกนั่นแหละครับ
อืม
คือด้วยความที่ว่าลูกาลูกันแหละครับเราเป็นท่าต่อสู้แล้วมันมีทั้งเกาะหุ้มหน้ากกหิน
อ๋อมันจะถึกเนาะ
มีทะเลสาบเอจิใช่มันก็เลยเหมือนกับมันถึกคือถ้ามันโดนมาแล้วมันแบบเกือบตายนะครับการที่เรามีทิวเลลิสย้าย damage เนี่ยมันรุนแรงมากแบบที่เห็นเมื่อกี้
ครับผม แรงจริงครับผมลูกอมคืนผมมาหมดเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> แล้วก็มันเหมือนเราได้ฮิวเต็มหลอดด้วย
อ่าเก่งมากท่านี้
ใช่ครับ ใช่ท่านี้คือเก่งมากๆครับแล้วก็จะมีกาล่าทันเดอร์ครับที่เป็นเหมือนอีกตัวเล็กสำหรับโจมตีได้
เป็นเทคการ์ดมากกว่า
ครับ เป็น tech card มากกว่ามานาฟี่เพราะว่าตัวทิวโทกับทิวลิสเราเลื่อนน้อย
ครับผม
แล้วก็เรเดียนมาโจครับก็อย่างที่บอกอะ deck เราถึก
ก็ฮิวไป
มีของฮิวช่วยก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็ item ครับก็จะเป็นอีเตอร์กล้าหาญ3ใบจริงๆอีเตอร์เนี่ยมันมา combo กับตัวทิวลิส search support ได้แบบที่เห็นเมื่อกี้
อ่า
ก็คือ search มาแล้วหยิบขึ้นมือได้เลยถ้าเรามีอีเตอร์กล้าหาญครับ3
ครับผม
Nest Ball 3 Level Ball 4 Hyper Ball ที่เป็น Nest Ball ที่มี Level Ball 3ใบเพราะว่าตัวทิวลิสตัว search support มันเลือด90 เราสามารถ
อืม
search ได้ทั้งทิวโททิวลิสมานาฟี่อีวงโค
อ่าครับผม
ด้วย Level Ball
ครับผม
ก็เลยคุ้มที่จะใส่มันนั่นเองแล้วก็ Hyper Ball 4ใบอันนี้คือเรารู้อยู่แล้ว search ได้ทุกตัว เรามีเกาะหุ้มหน้าอกหิน2ใบครับทำให้ตัวลูกาลูกันเราถึกขึ้น
ครับผม
เสมือนมีเลือด90เอ้ย 290
อ่า อ่า
ใช่ครับโอเคเกียร์301ใบนี้ก็คือไว้แบบช่วยในการหา support เฉยๆใช่ครับ
กันบิดกันบิก
เชือกหลบหนี1ใบสเปียร์2ใบครับแล้วก็ทะเลสาบเอจิ2ใบจะทำให้ตัวลูกาลูกันเราถึกขึ้นอีก
เป็น310แล้วคราวนี้
310เลือดนี่เมื่อกี้คือเท่ามิววีแม็กเลย
<laughs> ใช่
ใช่ครับแต่ว่าตายเสีย2ไพ่เอง
แล้วก็เป็น EX ด้วยครับผมไม่โดนเข็มขัดไม่โดนอะไรด้วย
ใช่ ใช่ครับ2คำสั่งบอส3งานวิจัย2ผู้ตัดสิน2เซรีน่า
ครับผม
ครับแล้วก็1คอนี่สู้สุดใจนี้ด้วยความที่ deck เรามันมือน้อยครับ
อ่า
ก็เลยมีใบโจทย์ที่แบบไม่ต้องทิ้งมือไว้ 1ใบ
ก็ดีกว่า คิมานะหนึ่ง
แล้วก็1 คิเมนะไว้แก้ในกรณีที่ขาด
ครับผม
ใช่ครับ4 Double Turbo Energy เพราะลูกาลูกันใช้2พลังงานใส
ครับผม
จะทำให้ติดพลังงานแค่2ใบโจมตีได้เลย
ครับผม
แล้วก็พลังงานไม่ทันหมัด7ใบเพราะเป็น deck ต่อสู้นั่นเองครับ
เด็กก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบลูกันนะครับผม
ครับ
ก็เก่งนะ
ใช่ครับ
อาจจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่า เขาต้องตีเรา
ใช่เขาต้องตีเรา
ในจุดที่ตัวนี้ตีไปแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าโดนเชือกโดนบอสอะไรบ่อยๆก็
ใช่ครับ
<laughs> อาจจะเจ็บตัวนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับผม
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคลิป battle ต่อไปเอาผมแจ้งไว้งี้ก่อนเลยกันนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้น่าจะ
ครับ
on วันพุธพรุ่งนี้ร้านปิดนะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ร้านปิดเพราะงั้นนะปิดตั้งแต่พฤหัสถึงวันอาทิตย์เจอกันอีกทีวันจันทร์ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านนะครับ
ครับนะครับผมคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของทางเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็พี่ปิ้นกับพี่เอสก็ลาไปก่อน
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย